สวัสดีค่ะ คนเกิดวันที่3นะคะ วันที่3เป็นเลขของดาวอังคารค่ะ พระอังคารที่มีธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของความสำเร็จจะไม่ได้มาง่ายนะคะ แต่มาด้วยการสะสมประสบการณ์ การเขาเรียกว่าฟันฝ่าอุปสรรคจนกระทั่งเราสำเร็จ แล้วก็สำเร็จตั้งแต่อายุน้อยด้วยนะคะ บางท่านก็สามารถเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้เลยนะคะ การงานค่ะต้องใช้ความอุตสาหะวิริยะนะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ สะสมเป็นประสบการณ์ค่ะทำให้เรานะคะมีความสำเร็จในวันข้างหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันอังคารค่ะ สติปัญญาจะเป็นเลิศนะคะ ในการทำงานต้องใช้แรงฟันฝ่าอุปสรรค เพราะนั้นครั้งเดียวจะไม่สำเร็จนะคะ แต่เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมีรางวัลตอบแทนที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะของคนวันอังคารค่ะ ได้มาไม่ง่ายแต่ได้มาแล้วสมหวังนะคะ การเงินค่ะก็ต้องออกไปทำงานเพื่อแลกเงินเข้ามาเรื่องโชคลาภวาสนาอาจจะไม่ได้ดีเด่นนะคะ เหมือนกับคนวันอื่นเขาแต่คุณก็สามารถนำเงินนั้นนะคะมายังชีพได้อย่างดีนะคะ ก็ข้อสำคัญค่ะ ในเมื่อหามาได้ก็อย่าประมาทใช้จนฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะนั้นแหล่งที่มาของเงินนะคะ ก็จะต้องเป็นแหล่งที่มาด้วยความบริสุทธิ์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดไปเสี่ยงกับเรื่องการพนันก็จะสามารถไปมัวเมาได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ทางด้านความรักคนวันที่3นะคะมักจะเจอเรียกบททดสอบกำลังใจเจอคู่แข่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรักใครรักจริงหวังแต่งก็ต้องเอาพยายามฟันฝ่านะคะ ให้เขาเห็นถึงความสม่ำเสมอในตัวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องค่ะไม่ออกแรงไม่สำเร็จและสำคัญค่ะ อารมณ์นะคะด้วยจากเป็นธาตุลมก็เรื่องระวังทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง ตรงนี้ต้องใช้สตินะคะ ความใจเย็นนิดนึงค่ะ สุขภาพของคนวันที่3นะคะ ให้ระวัดระวังเรื่องการรับประทานอาหารค่ะ ให้ถูกสุขลักษณะนะคะ เพราะว่าจะทำให้ลักษณะของอาจจะเกิดโรคอาหารเป็นพิษนะขึ้นมาได้ลำไส้อักเสบนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะหักโหมในการทำงานจนทำให้รู้สึกว่าพักผ่อนน้อยไป ก็จะทำให้เป็นโรคกระเพาะอักเสบขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันที่3ค่ะเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่สามารถมีประสบการณ์มีพรสวรรค์นะคะ เชี่ยวชาญในด้านทักษะต่างๆสำคัญค่ะ มีกำลังใจที่ดีพละกำลังที่ดีก็จะสามารถทำให้เรานะคะ ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ เอาใจช่วยคนวันที่3นะคะ ให้สุขสมหวังในชีวิตทุกเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจถอดรหัสฟ้าลิขิตจากวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ หรือถอดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำนะคะ ติดต่อใน Facebook นะคะ Anya Prommayan หรือ Line ID 0935944646 มาได้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กัน เพื่อติดตามนะคะเลขวันเกิดนะคะ กับความเป็นมงคลของคุณได้ที่นี่นะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ